ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ดิวฟอร์ดทาวน์นะครับ ขอรักษาก่อนคุณจอย โอเคเรียบร้อย ขอเอาเบ็ดตกปลาก่อนนะครับ ใช่ไหมเอาเบ็ดตกปลามา กดผิดโทษ ได้เบ็ดเก่าๆอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเราได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้าง แต่ว่าตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิด เรามี pokemon ที่เป็น นั่นไง เรามี pokemon ธาตุบินอยู่ถึง2ตัวด้วยกันเวล13กับเวล16เพราะงั้นเราลุยยิมได้เลยนะฮะ แล้วผมจะไม่เสียเวลากับลูกน้องยิมด้วย มันใช้ pattern โอ้มันคนละ pattern นี่หว่า ชิบหายแล้ว เอาเลยก็ได้ไป บังคับสู้ใช่ไหมเนี่ย มึงเหลือหนึ่งได้ยังไงวะ โอ้โห นี่เวลแค่13นี่ โอ้โหเวลยังไม่ up ด้วย ชูเมทผม15นะครับ ได้ Headbutt Headbutt เอาไปแทน Tackle แล้วกัน จริงๆถ้า Tackle นี่เราไม่ค่อยได้ใช้นะ ผมจะได้ใช้เขาอีกทีตอนล่าง2เลย เฮ้ย ไม่ง่ายซะแล้วว่ะคุณ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ แล้วถ้าเราหยุดปุ๊บมันก็จะโอเค เข้าใจ puzzle ไม่ยากไม่ยาก แล้วก็จะออกมา โดนท้า battle โดนดักอะ่ะ ยิมนี้เริ่มไม่หมูซะแล้วครับ โชคดีที่เราเป็นสายต่อสู้ด้วยนะ เวลามันตีเรามันก็อาจจะ not very effect นะครับ โอ้เวล17อันจริงๆผมควรจะเก็บเลเวลของ pokemon ก่อนนะแต่ว่า ไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ ขวาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วขึ้นโอเคไม่ยากนะฮะ ไม่ใช่ไม่ยากไม่ยากละมั้งไม่ยาก โอเค ต้องผ่านเขาไปด้านขวานั้นไปด้านขวาไปไม่ได้เหรอแล้วมันมีทางไว้ทำไมวะ เรียบร้อย ท่าจิกมันดูแปลกๆไหม <laughs> แม่งจิกแล้วก็กระโดดถีบ เดี๋ยวนะ ขอดูทีดิ อันนั้นออกได้แน่ๆซ้ายอ่ะ แต่ขวาไปไหนอ่ะสงสัย ไปตันเหรอ แค่เนี้ยแค่เนี้ยตันแค่เนี้ย โอเค แล้วขึ้นแล้วก็ขวาถูกต้องโอ้โห หัวหน้ายิม แป๊บหนึ่งนะ อย่าเพิ่งนะ ขอฮิวก่อน potion โหมี11อัน เหลือๆใช้ทิ้งใช้ขว้างปะโถ หัวหน้ายิมเวลอะไรวะ อย่าเกิน20นะ แต่น่าจะประมาณ 17-18 ได้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่คือดิวฟอร์ดของ gym leader ของดิวฟอร์ด กลัวที่ไหนบราวรี่ เอาละครับเข็มกัดยิมที่2เวลอะไรวะ แต่ผมมั่นใจว่าต้องมีเมดิทายแน่นอนเพราะว่าเอาไว้กันพวก ตัวหลักอย่างเรานะครับหุ้ย2ตัว งั้นแสดงว่ามีแค่มาช้อมกับตัวเอกของเขาน่าจะเป็น ผมจำชื่อไม่ได้อะไรนะมาคุอิตะเหรอ แต่เวล14เวลสูงนะถือว่าเวลสูงมาก อ้าวอย่างนี้ ดีนะฮะ เอ้ยลด attack เราอ๋อลด defense ไม่เป็นไร ลดไปเท่านั้นแหละ ตาย ตัวที่2เวลอะไรอ่ะ ขอร้องอย่าเกิน17มาคุอิตะจริงด้วย Keep battle แล้วกัน จริงๆควรเอาเทโลเพิ่งนึกได้ทำไมไม่เอาเทโลออกมารับตีนก่อนวะ เอาเทโลออกมารับตีนก่อนน่าจะดีกว่านะครับเมื่อกี้ อ่ะจิกไปเวลเขาน้อยกว่า เอา โอ้โห critical Bulk Up ไม่ทันแล้วเพื่อน นาย Bulk Up ไม่ทันแล้ว เพ็กไปโอ้โห Super Potion แม่งขี้โกงขี้โกงหัวหน้ายิมแม่งขี้โกงดูโอ้โหเลือดเต็ม หัวหน้ายิมแม่ง ใส่ item เหมือนเรา <laughs> นี่เรา มันไม่ต่างจากเดิมหรอกเพื่อนเบาอันเงี้ยวว่ะโหมันกะตีเราทีเดียวตายเลยอะ โหดถ้าเรามี quick attack ตอนนี้เราชนะได้นะครับแต่ว่า เอาจบแล้วโอ้โหไม่ยากเป็นไง ยิมนี้ไม่ยากบอกเลย เรียบร้อยครับโอ้โหเวล18สวยงาม พระราม8ดีมากสกิตตี้เลเวล11เอ้ยผมยังไม่ได้เก็บสกิตตี้อ่ะจริงๆผมว่าจะเอาสกิตตี้เก็บแล้วนะ เดี๋ยวออกจากยิมต้องไปเอาสกิตตี้เก็บก่อนนะครับเพราะว่า ไม่ได้มีประโยชน์โอเคเข็มกัดยิมที่2กระจอกมากเลยอะ โหแต่ถ้าภาคนี้โดนดักอย่างนี้ทุกยิมนี่ไม่ไหวนะ เสียเวลา โอเค Bulk Up สตีเวน เราต้องเข้าไปในถ้ำนะครับไปหาสตีเวน ใช่ไหม ไปหาสตีวี่ รักษาก่อนเรียบร้อย ฝากสกิตตี้ไปฝากไว้เพราะไม่ได้ใช้ ถูกแล้วถูกแล้ว คัมบัสเคนเก็บไว้นะครับ เขาถ้ำนะครับตอนนี้จริงๆไอ้สองคนนี้สู้ได้หมดเลยนะแต่ว่าเสียเวลาครับผมไม่สู้แล้วกัน เข้าถ้ำมาแล้วก็ pattern ถ้ำไม่เหมือนเดิมเหรอนี่ สวยละ ได้ท่าแฟลตมาครับ เป็น TM47 จากที่ภาค original จะเป็น HM05 Fuck เราจะต้องเจอ Golbat ทั้งทางเลยป่ะดิ อุ้ยแต่ข้างล่างนี้ถ้าผมไม่แน่ใจว่าภาคไหนมีไอ้นี่นะฮะ ตัวผีอะที่ผมใช้บ่อยๆอะใครดูผมเล่นภาค Emerald บ่อยๆ จะรู้ว่าผมจะถนัดอยู่หนึ่งตัวมาก อ๋อ ว้าว ลงมาถึงเจอเลยเหรอ ง่ายอย่างนี้เลย ดีจัง โอ้โหกราดอนแน่นอนครับ สัญลักษณ์โอเมก้าที่ฝ่ามือของกราดอนน่าจะเป็นร่างเขาเรียกอะไรนะ Primal กราดอน จบทุกทีนะครับเขาพูดถึงภัยคุกคามนะครับของ pokemon มายาของภาคนี้นะครับ ก็คือกราดอนนั่นเองนะครับ ออกมาจากถ้ำ ไปไหนต่อดีวะ ไปเมืองต่อไปเลยแล้วกัน มาดูกันซิว่า เมืองต่อไปมีอะไรน่าเที่ยวและมีอะไรเป็นยังไงบ้าง เอ้ยเดี๋ยวนะ เราได้เสียเลือดเสียเนื้อไปกับการต่อสู้ปะ ไม่นี่ ช่างมาแล้วกัน คุณตา ไปที่ Slateport ถนนหมายเลข109ไปเลย โห part ที่จะเป็น part ที่จบไวมากเลย โคตรไกล Slateport แล้ว หลบเทรนเนอร์ก่อน ถ้าจำไม่ผิด เราจะหลบได้ทั้งอย่างนี้ และจะไม่มีเทรนเนอร์คนไหนมายุ่งกับเราถูกต้องสวยงามมาก สุดยอด ยังใช้ pattern เดิมได้อยู่ อันนี้น่าจะเป็นหอประภาคาร ไม่ได้มีอะไร ใช่ไหม ไม่ได้มีอะไรสำคัญใช่ไหมภาคนี้ ไม่มีนะ เหมือนเดิม หอประภาคารก็คือหอประภาคาร เป็นเพียงหนึ่งในแลนด์มาร์คของ Slateport City นะครับ ในตลาดด้านซ้ายเดี๋ยวค่อยเข้าไปทัวร์กันแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ คุยกับคุณยาย ปะวะ อ่ะ แล้วคุยกับ ช่างต่อเรือ ด็อกเตอร์ ใช่ ครับผม หมดภาระผมในอาคารนี้แล้วใช่ไหม มีอะไรอีกเปล่า ไม่มีนะ เราน่าจะเข้าไปที่พิพิธภัณฑ์ได้แล้วป่ะตอนนี้ เข้า Pokemonเซ็นเตอร์ก่อนไหม ไม่ได้เข้าไปฮิวนะครับผมไว้เผื่อเป็นจุดวาร์ปเราจะได้ ไม่เหนื่อยเวลาแพ้ เราต้องสู้กับทีมอะไรอะแมกมาใช่ไหม ชิบหายแล้ว ผมไม่มีตัวที่จะไปบวกกับแมกมาได้เลยวะ ใช่จริงๆพอเราเล่นภาค Omega Ruby นะครับเราต้องเจอทีมแมกมาอย่างหลีกหนีไม่พ้น50 บาทเอากูไปแล้วเฮ้ยมันจะมีคนหนึ่งอ่ะให้ท่า ตีฟบอ อ้าวมันไม่มีแล้วเหรอคนนั้นอะ ปกติจะมีอยู่คนหนึ่งนะครับคอยหันซ้ายหันขวาอยู่ในนี้แล้วก็จะให้ TM เรา แต่รู้สึกว่าภาคนี้จะไม่มีแล้ว เราต้องมาหาด็อกเตอร์ป่ะ อ้าวไม่ใช่ด็อกเตอร์นี่แน่นอน ถูกต้องขึ้น question mark อย่างงี้ แล้วก็จะมีตัวเสือกไว้นั่นแหละ2คน รู้แล้ว ก็มาดิ กลัวที่ไหน ไม่กี่ทีก็ยังเท่นะพุ่งตรง <laughs> ฉากต่อสู้ของทีมแมกมานี่มันเท่จริง ผมไม่ได้เตรียมใจมาสู้กับเขาเลยว่ะผมไม่มี pokemon น้ำเลยอะ ทำไงดีวะ double kick เหรอ ตายปะ โอ้โหถ้าไม่เข้า โอ้โห ถ้าเวลเราไม่สูงกว่านี่โอกาสเสี่ยงสูงนะครับ เอาอีก double kick เอ้ยจริงๆเมื่อกี้ข่วนก็ตายแล้วปะไม่ยิง double kick ทำไมวะ นูเมล โอ้ชูมิดผมเวล16แล้ว ผมกำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้ยิมถัดไปคือยิมสายฟ้าเราจะเอาอะไรเข้าไปสู้วะเนี่ย มาไอ้หนูอย่าทำให้ผิดหวัง อย่าทำให้ผิดหวัง คอมบัสเกนเราออกไป โอ้ย ซูแบทนี่เอาไงกับมันดีวะเอมเบอร์น่าจะไต่ น่าจะ เรียบร้อยไม่ตายวะ หุยนี่ผมเกลียดซูแบทตรงนี้แหละมันยืดเยื้อนะครับเวลาสู้กับซูแบทเนี่ย เราจะต้องติดสถานะงงแน่ๆเวลาเราเล่นกับซูแบทมันจะต้องใช้ท่านี้ใส่เรานั่นไง โอ้โห ถามจริง ถ้ามึงไม่เอามึงจะตายแล้วนะคอมบัสเกน ดีมาก แม่งซูแบทตีโคตรแรง <laughs> อีกทีเดียวหลอดเหลืองเลยชิบหาย นูเมลเหรอไม่เอาไม่เอานูเมลเราชนะได้ไม่ยากนะครับตอนนี้ โชคดีจริงๆที่ตัดสินใจเข้า pokemon เซ็นเตอร์ไว้ก่อน โอ้โห Confuse ตายซะคอมบัสเกน Focus Energy สวยละ เราจะทำยังไงดีถ้าเราไม่ตีเราจะตาย แต่ถ้าเราตีเขาก็ ตายจบ โชคดีมากๆนะครับ ไม่นึกว่าจะ เป็นนูเมลกับ ซูแบท หัวหน้าแก๊งมึงอยู่ไหนมาปกติมันต้องโผล่มาแล้วนี่ดู ชิมันเทศาสตร์ <laughs> ทำไมหน้าต้องแบบว่า เคร่งเครียด <laughs> หน้าตามจะเคร่งเครียดอะไรขนาดนั้น นี่เขามีหินเมกาอยู่ที่แว่นด้วยว่ะ ไปซะแล้ว หลังจากมาคุยอยู่พักหนึ่ง มีของมาให้ แล้วก็เดินหนีกันไป เฮ้ยอย่าไปทางนั้นไอ้หัวหน้าแก๊งมันเพิ่งออกไปเดี๋ยวมันไปดักตีอยู่ข้างหน้าหรอก ลุงแม่งไม่ ได้หวาดกลัวเลยชิบหาย กูมึงยังอยู่อีกเหรอ เอ้า เฮ้ยเมื่อกี้เราไม่ได้คุยกับมันเหรอ นั่นไง ได้ท่าตีฟจริงด้วย เอ้าเมื่อกี้เราไม่ได้คุยกับเขาเหรอ กูทำอะไรอยู่เนี่ย เวน โอเคกูเข้า Pokemon Center ก่อนเลย ข้างหน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเราจะต้องเจอศึกใหญ่อีกหนึ่งศึกที่บอกได้เลยว่า ยากเย็นแสนเข็ญมากกว่าการสู้กับ gym leader อีกนะครับนั่นคือ การสู้กับเทรนเนอร์ครั้งแรกของเรานะฮะหลังจากที่มันได้ไปฟาร์มมาแล้ว <laughs> แล้วเราเล่นคอมบัสเกนอีกฝ่ายแม่งเล่นมัดคีปแม่ง <laughs> ได้ Mud Shot แล้วด้วยตอนนี้เพราะงั้น เดี๋ยวตัด part ไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วบางทีผมอาจจะขอเวลาไปฟาร์มเวลสักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part นี้ สวัสดีครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ